เอาสี่ควายกับควายเจอกันจ้า
จะเจอแม่ยะนะ
หล่อนเจอใครอ่ะ
แม่ยะและยะจริงนะ
อ้าวก็หล่อนบอกควายออกควาย
อันนี้มานั่งดูค่ะ
แต่ว่ามันยังเล่นไหวนะถ้ามันยังยืนอยู่
ช้าช้า ตัวอีตั้งอ่ะเบาๆ ได้อยู่ได้อยู่
ความจริงเราไม่ดีเลยไม่ชัวร์เลย
ถ้ากระโดดขึ้นสูงขนาดนั้นกลัวนะจ๊ะ จีลิฟจีลิฟ
รู้จัก คนเล่นแต่ตำแหน่งตีเต็มไง
เบอร์4ชื่ออะไรนะพี่ดิ แสบ
ตา
มาหรือยังเบอร์12
พี่ดอกเซตบอลเหรอวะ
เร่ง
ไวเกิน เตี้ยด้วย เตี้ยเลิศมาก
เขาไม่เคยตีหนักเลยนะเบอร์หนึ่งอะเขาตีหนักเลย
เหยียบเสือกยังเหยียบเลย
อะไรนะ
เลดูสนามเหมือนเล็กเลยเนาะ
ดูตัวใหญ่กันทุกคนเลย
เลดูสนามมันเล็กไปเลยอ่ะ
เสิร์ฟ
เต็มเต็มเลยอ่ะ
นะคะ อ้าวพี่โบรับจ้ะ
ฟังเหรอ
ไม่เลยความแน่ พี่โดนบล็อกเดี่ยวด้วยไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นหรอไม่ตะกี้
รู้แล้วจ้าก็จะเดาเซตออก จังหวะสองเขาจะเล่นอะไรบ้าง
เขาเป็นทหารไม่ใช่ อาจจะเคยเป็นทหารมาก่อน โอ้ยเบอร์หกสู้ๆนะคะเบอร์สี่สู้ๆ
เอายังวะ
เขาผัวเมียกัน
ตักแสบเหรอ
ตักแต่เขาผัวเมียกัน
อ้าวอีดอกขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
จริงเหรอ
จริง
แล้วเบอร์หนึ่งเป็นผัวเมียกับเบอร์
ไม่มีไม่
อีดอกมึงก็ไปจับกูให้เขาเนาะ
เอาเบอร์เจ็ด
เบอร์หนึ่งเป็นผัวเมียกับเบอร์สาม
เบอร์สี่ไงเป็นเบอร์
โอ้โห
โดดก็ ขาอยู่บนเน็ต ขาอยู่บน
โดดเอาหัวเขาเลยขึ้นมาข้างหลังเนี่ย พี่พีท
มึงดูเน็ตเราก่อนอีที
เลิศจริง แค่นั้นเขาเล่นแบบ มาตรฐาน
นิ่งมากเลยนะทางนั้นอ่ะ
เราจะมุ่งตรงไปที่เบอร์สี่แต่พอบอกว่ามันเป็นผัว
โอ้ย
เราจะมุ่งตรงไปที่เบอร์สี่แต่ว่ามันเป็นผัวเมียกัน
เดี๋ยวบอกว่าเบอร์สี่กับเบอร์หกเป็นผัวเมียกัน
ที่นี่บอก
เรื่องจริง
จริง เอาเบอร์สี่ เราเบอร์หก ที่แบบ เอาเบอร์เก้าไปแล้วก็ชนะ
เจ็บว่ะ อีแม็กเอ้ย เออ
เหมือนเลือกได้อะ
โอ้
เอาห้าเลยเหรอ